สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านความรักให้กับชาวราศีพิจิก ช่วงครึ่งเดือนหลังมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง เราเริ่มมาดูกันเลยครับ ครับเราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะครับมาดูกันเลย เจ้าชะตาชาวราศีพิจิกตอนเนี้ย คิงถ้วยเนี่ยคือตอนนี้คุณเป็นคนที่ดูมีความมั่นคงทางอารมณ์มากเลยนะ คุณนิ่งคุณดูเป็นผู้ใหญ่อะเหมือนกับคนที่สุขุมขึ้นทางความรักอะ คุณมีจิตใจที่ นิ่งมากตอนเนี้ย ความรักใดๆตอนเนี้ยมันไม่ทำให้คุณรู้สึกสั่นไหวสั่นคลอนอะไรมากเท่าไหร่นะ คุณค่อนข้างมองความรักนิ่งเฉยกับมันอะ นิ่งแล้วเนี่ยแล้วคุณยังเนี่ยคุณยังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมั่นคงด้วยจิตใจคุณมั่นคงและแข็งแกร่งมากนะเรื่อง Emperor คนเนี้ย คุณ มีการเติบโตทางตัวคุณขึ้นขึ้นมาทางเรื่องความรู้สึกความรักอะ เนี่ยทั้งมั่นคงทั้งร่างกายและจิตใจเลยอะ อืมตอนเนี้ย คุณสถานการณ์เนี่ยความความรักของคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นเหมือนแบบ The Fool อะคุณได้เป็นอิสระมาจากอะไรเดิมๆความรู้สึกเดิมๆเก่าๆเนี่ย เนี่ยอะไรแย่ๆเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็เคย รู้สึกว่าอาจบางคนอาจจะอยู่ในห้วงของความรักกันบ้างนะครับแต่ว่าความรักครั้งนี้มันก็ มันมีความรักก็จริงอะแต่ว่ามันก็ไอ้อะไรที่ยังยังขาดขาดอยู่อะคุณรู้สึกว่า มันยังไม่เติมเต็มกับความต้องการของคุณนะห้าเหรียญเนี่ย คุณรู้สึกว่ามันขาดแคลนทางความรักอยู่อะตอนนี้คุณก็เลยเลือกที่จะ นิ่งขึ้นกับกับความรู้สึกความรักใดๆอะคุณวางเฉยกับมันแล้วก็ทำตัวเป็นคนอิสระมากขึ้นทางความรักนะ คุณเหมือนคุณเดินออกจากเกมความรักมา เนี่ยครับเพราะว่าไอ้เมื่อก่อนเนี่ยตัวคุณเองก็เคย พยายามนะคุณเคยพยายามที่จะ เดินหน้าทางความสัมพันธ์ใดๆในชีวิตคุณอ่ะคุณรู้สึกว่าอืมความรักครั้งนี้มันก็ มีอะไรที่คุณต้องพยายามสู้ฝ่าฟันเพื่อจะคว้ามันมาให้ได้คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรดีที่อยากจะคว้ามาคุณมีกำลังใจดีที่จะทำมันแต่ว่าตอนเนี้ย สุดท้ายแล้วอ่ะคุณก็ได้ เหมือนกับ ความรู้สึกใดๆของคุณเนี่ยมันเหมือนกับได้รับการปลดปล่อยออกมา เนี่ยคุณเปิดเผยความรู้สึกคุณปลดปล่อยตัวเองให้มัน มาสู่จุดที่สบายใจขึ้นนะ เมื่อก่อนเนี่ยคุณก็เคยลุยอะไรมาเยอะนะ แต่ตอนนี้คุณเหมือนได้จะปลดปล่อยตัวเองออกมาได้แล้วอ่ะ เนี่ยคุณเลือกที่จะอยากจะให้ตัวเองเนี่ยไปสู่จุดที่สบายใจมากขึ้นนะ คุณเริ่มเปิดเปิดเผยความรู้สึกบางบางคนนะครับก็อาจจะเปิดเผยความรู้สึกส่วนตัวออกมาบ้างก็ได้แหละแล้วก็ได้คำตอบของความรักก็เหมือนเคลียร์กันไปเลยอ่ะไม่ ไม่หยุดอะไรตรงจุดนี้แล้วอ่ะ สถานการณ์ปัญหาตอนเนี้ย น่าจะ เลือกที่จะเดินออกมาจากปัญหานะครับ เนี่ยคุณวางเฉยกับความรักที่เคยมีและอดีตที่คุณ เคยลุยเคยต่อสู้กับความรักมาตอนนี้คุณเลือกที่จะวางเฉยแล้วก็ ปล่อยมันไว้เบื้องหลังแล้วก็เดินเดินหน้าออกจากความสัมพันธ์ล่ะ เนี่ยคุณทิ้งมันไว้เบื้องหลัง แล้วนี่ก็มีไพ่พระมาเนี่ยอันนี้มองได้สองแง่นะครับก็คือ บางทีเนี่ยไอความสัมพันธ์ความรักเดิมๆที่คุณมีอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนักอะ เนี่ยมันเหมือนมีแต่มันก็ยังไม่ใช่มันยังไม่เติมเต็มอะ มันอาจจะเป็นอะไรที่ยังไม่ถูกต้องมากอะคุณก็เลยเลือกที่ออกมาเพราะว่า มาสู่จุดที่ ถูกต้องมากกว่าอะไรที่มันเป็น ตามกฎจารีตประเพณีให้มากขึ้นนะคุณเดินออกมาเพื่อความสบายใจมาสู่จุดนี้หรืออีกแง่ที่อีกอีกแง่หนึ่งก็คือคุณเลือกออกมาแล้วก็เป็นคนวางเฉยนิ่งๆในความรักแล้วก็ มาสู่จุดที่ จิตใจ เงียบสงบขึ้นทางความรักอะไพ่พระเนี่ยเขาก็ไม่ได้หมายถึงคนที่มีความกระตือรือร้นเรื่องความรักอะไรมากนะเนี่ยเหมือนคุณออกมามันนิ่ง เหมือนไพ่พระใบเนี้ย เนี่ยตอนนี้คุณก็ พยายามทำตัวให้ยุ่งอยู่นะคุณเหมือนกับ หากมีอะไรที่ทำให้ตัวเอง ยุ่งได้มีงานอะไรเนี้ยคุณรับมาทำให้ตัวเองยุ่งที่สุดอ่ะเพื่อที่จะได้จิตใจจะได้แบบว่า ไม่ไปหมกมุ่นคุ้นคิดอะไรกับความรักแล้วอ่ะหรืออีกอีกแง่นึงก็คือ คุณมุ่งเน้นทางการงานอย่างเดียวแล้ว เนี่ยคุณวางเฉยทางความรักแล้วก็มามุ่งเน้นทางการงาน อัศวินไม้เนี่ยเราก็ยังจบด้วยสิบไม้อีกภาระหน้าที่การงานมันมาเต็มเลย ตอนนี้จิตใจคุณน่าจะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับแนวโน้มเนี่ยคุณน่าจะลุยทางการงานมากกว่าแล้วก็ เหมือนกับความรักเนี่ยคุณจะเงียบๆกับมันไปแล้ว ไม่ค่อยสนใจมันมากนี่คือภาพรวมนะครับ ทีนี้เราจะมาดูเจาะให้กับคนคนโสดกันบ้างครับ ครับคนโสดตอนนี้สถานการณ์ความรักพวกคุณเนี่ย ดูเหมือนกับว่าคุณจะต้องเหมือนเตรียมตัวตั้งรับกับอะไรบางอย่างนะ เนี่ยมันจะมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันกำลังจะเข้ามาหาใน เข้ามาหากับตัวคุณอะความรู้สึกใดๆทางความรักเนี่ย เนี่ยคุณเตรียมรอรับได้เลยมันจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาสู่จิตใจคุณ เนี่ยไพ่เขาก็แนะนำให้คุณเนี่ยพยายาม ตั้งใจสังเกตมองสิ่งใดๆที่เข้ามาในช่วงนี้ให้ดีๆนะครับแล้วก็คิดวิเคราะห์ถึงสิ่งต่างๆที่เข้ามาตอนเนี้ย คุณจะพบว่า อืมไอสิ่งใดๆความสัมพันธ์ของพวกคุณตอนเนี้ยมันดูแล้วมีปัญหาเยอะแยะมากมายที่ มันไม่น่าจะใช่สิ่งที่คุณจะเดินหน้ากับมันต่อไปได้นะ เนี่ยคุณจะพบเห็นกับความรู้สึกอย่างนี้เข้ามาในใจคุณ เนี่ยแล้วคุณก็ต้องมานั่งหยุดนิ่งขึ้นนะ มาหยุดแล้วก็คิดวิเคราะห์ว่าเออความรักครั้งนี้จริงๆแล้วมันต้องไปยังไงต่อดีจะจะเดินเกมมันยังไงจะละทิ้งปล่อยวางหรือว่าเอายังไงต่อไปกับชีวิตคุณน่ะ เนี่ยคุณกำลัง พบบางสิ่งบางอย่างให้คุณต้องคิดวิเคราะห์ ถึงปัญหาน่าจะเป็นปัญหาเลยที่ต้องเข้ามา เนี่ยแล้วคุณก็ต้องต้อง เหมือนจะต้องวางเฉยกับความรักทิ้งมันไปแล้วก็ไปมุ่งเน้นด้านอื่นด้านการงานการเงินมากกว่านะครับ อืมก็ขอให้เอาใจช่วยคุณหาทางออกทางความรักกันให้ได้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับว่า แนวโน้มครึ่งเดือนหลังมีนาคมจะเป็นยังไง คนโสดสนิทตอนนี้นะครับ ดูแล้วความสัมพันธ์ใดๆของพวกคุณเนี่ยมันน่าจะ ยังไม่มีอะไรคืบหน้าทางความรักมากครับหากว่าจะมีใครเข้ามาจริงๆก็ เหมือนกับว่ามันจะเต็มไปด้วยปัญหาปากเสียงความไม่ลงรอยกันระหว่างคุณกับความรักใดๆที่เข้าที่อาจจะเข้ามาในช่วงนี้นะครับ น่าจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ แล้วมันจะเป็นอะไรที่เป็นความรู้สึกพังทลาย อะไรแย่ๆความรู้สึกแย่ๆเนี่ยมันเข้ามาใน ชีวิตคุณช่วงนี้นะ เนี่ย ก็แล้วทีนี้คุณก็จะพบว่า ไอ้ปัญหาทางความรักที่คุณอาจจะมองมองอยู่อ่ะ มันน่าจะเต็มไปด้วยภาระที่หนักหนักในใจคุณนะคุณต้อง พยายามอย่างมากที่ทำทำนู่นทำนี่อะไรทำต่างๆเพื่อความรักที่คุณมีอ่ะแล้วมันก็เป็นอะไรที่เหนื่อยใจคุณมากอ่ะแล้ว คุณก็เลยต้องมา เนี่ยไพ่เนี่ยไพ่ Justice คุณก็ต้องมาคิดวิเคราะห์แล้วก็มาลองชั่งน้ำหนักดูถึง ความเป็นไปได้หรือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆใน ความรักของคุณว่าอะไรกันแน่ที่คุณต้องการให้เข้ามาในชีวิตของคุณนะ ความรักที่ที่มันจะเข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วมันดีหรือไม่ดียังไง คุณกำลังมาเปรียบเทียบกับมันอยู่อะความรักกับอาจจะเปรียบเทียบเรื่องด้านความรักกับการงานการเงินก็ได้นะ คุณตอนนี้แล้วคุณมีแนวโน้มว่าคุณน่าจะ ตัดด้านความรักทิ้งไปอะแล้วก็ไปมุ่งเน้นทางด้านการงานการเงินมากกว่า เพราะฉะนั้นคนโสดสนิทชาวราศีพิจิกช่วงนี้ก็อาจจะ นิ่งๆไปเหมือนกันนะครับความรักที่เข้ามามันยังไม่ใช่ยังไม่เติมเต็มกับตัวคุณ โอเคครับทีนี้เรามาดูกับคนมีคู่กันบ้าง สำหรับคนมีคู่นะครับตอนนี้ดูเหมือนกับว่าคุณจะต้อง เหมือนกับต้องอยู่กับจุดที่คุณเป็นอยู่ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาใดๆในครอบครัวคุณนะ เนี่ยในชีวิตคู่ของพวกคุณเนี่ยมันมีปัญหารายล้อมอยู่มากมายนะแต่ว่า เนี่ยด้วยความที่ว่าแต่งงานตกลงเป็นครอบครัวกันแล้วอะไรเงี้ยคุณก็ ต้องอยู่กับมันนะคุณจะหนีออกไปก็ใช่เรื่องใช่ไหมล่ะ นะในครอบครัวมีปัญหาคุณก็ต้องยัง คงสถานะของครอบครัวกันต่อไป เนี่ยที่ผ่านมาสถานการณ์พวกคุณเนี่ยก็อาจจะมีปากเสียงกันทะเลาะเบาะแว้งความรู้สึกผิดหวังเสียใจในความรักกันบ้างนะ มีการผิดหวังในตัวคนรักเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ เนี่ยก็มีปากเสียงมีอารมณ์รุนแรงซึ่งกันและกันนะพวกคุณเคย ผ่านการทะเลาะอะไรกันมานะ แต่ว่าก็ ยังต้องอยู่ในจุดนี้อยู่อ่ะยังไม่สามารถละทิ้งอะไรจากความรักไปได้นะ เนี่ยคุณก็ยังคง สถาบันครอบครัวเอาไว้อะ ยัง ยังเป็นคู่รักที่ดีต่อกันอยู่นะบางทีก็อาจจะคืออยู่ในบ้านเดียวกันแหละแต่ว่า ไอ้ความรักความสุขในใจเนี่ยมันอาจจะ ไม่สมบูรณ์เติมเต็มกับชีวิตคุณช่วงเนี้ยเพราะว่า เหมือนกับคนที่เป็นแบบแต่งงานกันแล้วนะ ลิ้นกับฟันก็เกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา ความรักแต่ว่า สถาบันครอบครัวก็ยังสำคัญสุดคุณก็ต้องอยู่ด้วยกันต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่า ความรักอาจจะแย่ๆมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง ก็ขอเอาใจช่วยครับสำหรับคนมีคู่ชาวราศีพิจิก ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ